ในการเล่าสู่กันฟังลักษณะบอกต่อแบ่งปันให้กับทุกๆท่านได้ฟังกันในเรื่องราวของธรรมะสองภาคเจนจิอยากให้ทุกท่านได้รับฟังกันในลักษณะเป็นความบันเทิงเชิงเรียนรู้ ภาษาอังกฤษน่าจะใช้คำว่า Edutainment ค่ะ ถ้าผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ หรือว่าท่านไหนทราบก็สามารถเม้นมาบอกเจนจิได้เลยค่ะ เจนจิมีความปรารถนาอยากให้ทุกๆท่านได้ฟังกันอย่างเพลิดเพลิน เราจะไม่เคร่งเครียดกันจนเกินไปนะจ๊ะ เพราะสิ่งที่นำมาแบ่งปันในลักษณะบันเทิงเชิญเรียนรู้นี่แหละค่ะ มันเป็นเรื่องราวของความเป็นจริงแห่งชีวิต ที่นำไปประยุกต์ไปปรับใช้กับการใช้ชีวิตในประจำวันได้ค่ะ อย่างครั้งนี้ที่เจนจิอยากจะเล่า ซึ่งมีคนมาถามว่า เอ๊ะ ทำไมนะ คนทุกๆคนถึงต้องต่อสู้กันด้วย มันมีสาเหตุมาจากว่าตัวเราเองเนี่ยยังมีสัญชาตญาณดิบ สันดานเถื่อนกันอยู่มาตั้งแต่เกิด พอเมื่อเราได้มีโอกาสเรียนรู้ความเป็นจริงของชีวิตที่เรียกว่าวิชา ที่มีชอช้างสองตัว สัญชาตญาณดิบก็จะมีการพัฒนาตัวเองจนถึงขั้นมาตรฐานที่เราเรียกว่ามโนมยิทธิหรือฤทธิ์ทางใจค่ะ และพัฒนาตัวสันดานเถื่อนได้มาตรฐานเช่นกันจนถึงขั้นได้จิตตานุภาพหรืออำนาจจิต คุณเชื่อไหมคะว่า คนจะไม่ทะเลาะกันเลยแหละ ไม่ต่อสู้กัน แต่จะอยู่กันอย่างใช้สติปัญญาความรู้ แล้วก็ขยันหมั่นทำความดีเข้าหากันค่ะ แต่ที่แน่ๆก่อนที่เราจะ ไปสู่ ขอโทษค่ะ ก่อนที่เราจะไปสู้กับคนอื่นนะคะ เราต้องต่อสู้กับตัวเราเองก่อน ต่อสู้ให้ได้เลย คือเอาชนะใจตัวเองให้ได้ เมื่อจิตใจเราเจริญขึ้นแล้ว เราก็จะรู้จักที่จะอโหสิกรรมกัน การต่อสู้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้น มันฟัง มันฟังง่ายค่ะคุณ แต่ว่ามันทำยาก แต่ลองฝึกฝนกันดูนะคะ เจนจิเชื่อค่ะว่าถ้าทุกคนฝึกฝน พร้อมที่จะฝึกฝืนด้วย ฝึกฝืน ฝึกฝนที่จะกระทำแต่ความดี คิดดีพูดดีค่ะ แน่นอนค่ะ สังคมมันจะน่าอยู่มากขึ้น แล้วเราเองเนี่ยก็จะปลอดภัยในการใช้ชีวิตทั่วๆไปเลยล่ะค่ะ ฝากรายการธรรมะยุคดิจิตอล by เจนจิเจนจิไว้สม่ำเสมอนะคะ แล้วห้ามพลาดกันทุกๆคลิปค่ะ เพราะแต่ละคลิปนั้นนำสาระนำประโยชน์พร้อมความบันเทิง เชิงเรียนรู้มาฝากกับทุกๆท่านค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ